มีสอง step อ่า step แรกก็จะค้างอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ step ต่อไปก็คือปิดฝาท้าย อันนี้อันนี้คือล็อกฝาท้ายพร้อมล็อกฝาท้ายด้วย
อ่า อ่าครับผม
อันนี้ก็จะเปิดไม่ได้
อ่าครับผม
ในกรณีที่เราจะเปิดตัวเนี้ย ในกรณีลูกค้าเปิดเอาของนะครับ ลูกค้าก็จะเปิดแค่นี้
อ่า
แล้วถ้าลูกค้าปิดกลับมาแบบเนี้ย มันจะล็อกเกี่ยวไว้อย่างเดียว แต่ข้างเนี้ยจะไม่ล็อก
อืม ครับผม
เพราะเพราะฉะนั้นนะทุกครั้งที่เปิดเอาของเนี่ยลูกค้าต้อง reset
อืม
มันถึงจะล็อก
อ๋อ
reset
ครับ
ครับผม
ตรงไหน
reset ด้านล่างครับ
ปุ่มตรงไหนถ่ายใกล้ๆ
นี่ปุ๊บอ่าเนี่ย
ปุ่มไหน
ด้านเนี้ยครับเนี่ยครับ
ตรงล็อกแต่ว่า
อ่าอันนี้คือเรากด reset ตรงนี้ ทุกครั้งที่เปิดเราก็ reset เข้ามา
รอ
แล้วก็ล็อก
เนี่ยนะ รออีกสามพันเลย
ครับผม
มันจะมี
ก็
เค
เอ็กทีอะไรพวกนี้ที่คาเคลียร์แบงเออครับ
ถ้าล็อกแบบเนี้ย จะล็อกทั้งฝาบนแล้วก็ฝาท้าย
อื
มี
ม
ลอง
ใน
เรื่องจริง
ในกรณีการ
ร่วมกันร่วมกัน
อ่ะไม่ไม่ไม่มีปัญหา
ขโมยก็ล็อกตัวนี้ได้เลย
ผม
อ่า
ครับ
เห็นพี่วันแรกผม
ก็จะเปิดไม่ได้แล้ว
ดีดมาเลยนะไอ้ที่ไม่ถึงห้า
จะเปิดไม่ได้ทั้งข้างบนข้างล่าง
โอเค
อ๋
แค่นี้ครับ
เรา
อ
ขันกุญแจเปิด
อันนี้ขันกุญแจเปิดเวลาขันกุญแจตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดเพื่อขัน
อืม
เสียบแล้วก็ขันเลย
ให้มัน ให้
เสียบค้างไว้
เสียบเสียบลอยๆแบบนี้แล้วก็หมุนเลยครับ
อ่าหมุนเลยแล้วต้องดึงกุญแจออกได้เลยไหม
ครับ แล้วก็ดึงออกได้เลย
แล้วก็
อ๋อ
พอดึงออกปุ๊บเราก็กดเปิด
เปิด โอเค
อ๋อโอเคหูยลื่นดีอ่ะปี๊ดเลยอ่ะ
ลื่นดีไหม ครับ เพราะว่ามันสามารถค้างได้ตรงกลางกรณีลูกค้า
อ่าใช่ใช่มันมีจะสองล็อกใช่ไหมโอเค
อันนี้ก็คือลูกค้าไม่ต้องไปติดล็อกฝาท้ายเพิ่มละ
โอเค